วันนี้นะคะเราก็จะมาสร้างรูปคลี่พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมกันค่ะ โดยเริ่มจากการนำจุดอิสระมาวางนะคะ โดยเราจะทำเป็นตัวควบคุมความสูงของพีระมิดค่ะ เลือกไปที่เมนูการแปลงค่ะ จากนั้นเข้าไปที่เลื่อนขนาดนะคะ มาที่ระยะทาง1เซนติเมตรแล้วก็มุมที่ 90 องศาค่ะ กดเลื่อนขนาดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ กดจุด2จุดที่ได้มาเข้าไปที่สร้างค่ะ จากนั้นกดไปที่รังสีค่ะ นำจุดอิสระมาวางไว้บนเส้นรังสีนะคะ จากนั้นก็กดจุดที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เส้นที่ไม่ได้ใช้ค่ะ โดยการ Ctrl H ค่ะ จากนั้นก็กดจุด2จุดที่เราได้มา โดยการเข้าเมนูสร้างค่ะ ไปสร้างส่วนของเส้นตรงนั่นเองค่ะ โดยจะตั้งชื่อว่าเป็นเส้นตรง H นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้เส้นตรงของ H มาแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ สร้าง ตัวควบคุมการหมุนนะคะ โดยกดไปที่จุดส่วนของเส้นตรงค่ะ เข้าไปที่การแปลงเลื่อนขนานค่ะ ไปที่ระยะทางที่1เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มุม0องศาค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้มาแล้วนะคะ เราก็กดไปที่การแปลงเหมือนเดิมค่ะ เข้าไปที่การเลื่อนขนานระยะทาง 3 เซนติเมตร และมุมที่ 90 องศาค่ะ กดเลื่อนขนานได้เลยค่ะ จากนั้นก็สร้างส่วนของเส้นตรงได้เลยนะคะ เมื่อได้ส่วนของเส้นตรงมาแล้วก็สร้างจุดกึ่งกลางค่ะ จากนั้นก็นำจุดอิสระนะคะมาวางไว้ตรงเส้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาวัดอัตราส่วนกันนะคะ โดยการกดไปที่จุดกึ่งกลาง จุดเดิมแล้วก็จุดอิสระค่ะ เข้าไปที่เมนูการวัดค่ะ กดไปที่อัตราส่วนค่ะ ก็จะได้ออกมานะคะ จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อโดยการเข้าไปที่สมบัตินะคะ แล้วก็มาที่ป้ายค่ะ เปลี่ยนเป็นชื่อ D นะคะ จากนั้นค่ะ ซ่อน ส่วนของเส้นตรงที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็จุดที่ไม่ได้ใช้ Ctrl H เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็สร้างส่วนของเส้นตรง แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เป็น จุด D เหมือนกันค่ะ นี่เราก็ได้จุด D มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราได้จุด D นะคะ เราจะมาสร้างตัวควบคุมความกว้างของฐานพีระมิดกันค่ะ โดยกดไปที่ จุด ข้างล่างของเส้นตรง H นะคะ เข้าไปที่ Transform ค่ะ หรือว่าการแปลงนะคะ เลื่อนขนานไปที่ระยะทาง 1 ค่ะ แล้วก็ เราจะเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ เป็นลบ90 องศาค่ะ กดเลื่อนขนานค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ จากนั้นกด 2 เส้นค่ะ เข้าไประบุเวกเตอร์ค่ะ จากนั้นกด ข้างล่างส่วนของเส้นตรง D ค่ะ ไป ที่การแปลงแล้วก็กดเลื่อนขนานได้เลยค่ะ ก็จะได้จุดที่เรา mark เวกเตอร์ไว้นั่นเองนะคะ จากนั้นเลือกจุด 2 จุดค่ะ เข้าไปที่การสร้างแล้วก็ไปที่เส้นรังสีนะคะ นำจุดอิสระมาวางไว้เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ ซ่อนจุดซ่อนเส้นที่ไม่ได้ใช้ค่ะ โดยการ Ctrl H จากนั้นสร้างส่วนของเส้นตรงเหมือนเดิมค่ะ เมื่อได้ส่วนของเส้นตรงมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการตั้งชื่อค่ะ เป็นเส้นตรง A ค่ะ แล้วเราก็จะเข้าไปที่เมนูการวัดนะคะ โดยจะวัดความยาวของเส้นตรงค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ส่วนของ เส้นตรง A มาค่ะ ก็จะเป็นความยาวที่เราจะใช้วัดฐานนะคะ ต่อไปเราก็จะมาสร้างตัวหมุนของพีระมิดนะคะ การหมุนของรอบๆ โดยการจะเอาการเคลื่อนไหวของวงกลมนี่นะคะมาใช้ กดจุดแล้วข้างในนะคะกึ่งกลางแล้วก็กด เส้นข้างล่าง สร้างส่วนของเส้นตรงค่ะ นำจุดอิสระมาวางไว้บนเส้นของเส้นตรง กดจุดกึ่งกลาง กดจุดอิสระ แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรงค่ะ จากนั้นนะคะ พอได้แล้วเราก็จะมาวัดมุมกันค่ะ โดยเข้าไปที่เมนูการวัด แล้วก็วัดมุมได้เลยค่ะ ก็จะได้มุม ออกมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ ไปสร้างตัว พีระมิดกันนะคะ โดยนำจุดอิสระมาวางค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปที่การแปลงเหมือนเดิมค่ะ กดไปที่เลื่อนขนาดนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นจุดของเส้นตรง A นะคะ ในการเลื่อนขนาดแล้วก็มุมที่ 0 องศาค่ะ กดเลื่อนขนาดนะคะ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกที่จุดอิสระก่อนนะคะ จากนั้นเลือกไปที่จุดที่เราเลื่อนขนาดมา โดยการหมุนนะคะ เราจะใช้เป็นตัวของ มุมที่เราได้กำหนดมานะคะ จากนั้นก็กดได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ พอเราได้มุมนี้เราจะสร้างให้ครบ 4 จุดนะคะ โดยการเข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะ การแปลง แล้วก็เข้าไปที่การหมุนนะคะ ก็จะไปที่การหมุนคงที่ที่ 90 องศานะคะ ไปค่ะ ต่อไปทำเหมือนเดิมนะคะ การแปลงหมุน 90 องศาค่ะ แล้วก็จุดสุดท้ายค่ะ จุดที่ 4 การแปลง แล้วก็เข้าไปที่เลือกหมุนค่ะ แล้วก็ 90 องศาค่ะ เมื่อเราได้ครบทั้ง 4 จุดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เลือกจุดตรงกลางก่อนเลยค่ะ แล้วก็จุดด้านข้างนี้นะคะ จากนั้นเข้าไปที่การสร้างค่ะ ไปที่การสร้างเส้นตรงค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะกดจุดที่เราได้มาทั้ง 4 จุดนะคะ จากนั้นก็กดเส้นค่ะ และต่อไปนะคะไปที่การสร้างค่ะ ไปที่เส้นตั้งฉากค่ะ ก็จะได้เส้นตั้งฉากมา 4 เส้นนะคะ
นะคะเราก็จะเอาจุดอิสระมาวางเป็นจุดตัดนะคะ วางทั้ง4เส้นเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำการ ย่อขยายกันค่ะ โดยให้ ดับเบิลคลิกไปที่ จุด ตัดก่อนนะคะ จากนั้นก็เลือกไปที่จุดเส้นบนเส้นตั้งฉาก จากนั้นไปที่ การแปลงค่ะ แล้วก็เลือกที่ย่อขยายนะคะ เลือกไปที่ D ค่ะ ที่เราได้ตั้งค่าไว้ ก็กดย่อขยายได้เลยค่ะ แล้วก็เส้นต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ ดับเบิลคลิก แล้วก็กดไปที่ จุดของบนเส้นตั้งฉากการแปลงค่ะ ย่อขยาย แล้วก็ กดได้เลย ต่อไปก็คือดับเบิลคลิก กดไปจุดบนเส้นตั้งฉากการแปลงย่อขยายค่ะ ที่จุด D แล้วก็ กดย่อขยายได้ ต่อไปจุดสุดท้ายค่ะ ดับเบิลคลิก แล้วก็ เป็นจุดบนเส้นตั้งฉากการแปลงย่อขยาย ค่ะ เมื่อเราทำครบ ทุกจุดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะลากเส้นนะคะที่เราได้ย่อขยายมาค่ะ กดจุด ที่เส้นย่อขยายมานะคะ สร้างส่วนของเส้นตรงค่ะ ตรงนี้ก็ จะปรับได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะปรับได้ เลื่อนได้ จากนั้นเราก็จะซ่อน เส้นจุดที่ไม่ได้ใช้นะคะ
เมื่อเลือกจุดเลือกเส้นเสร็จแล้วก็ Ctrl H ได้เลยค่ะ
เราจะมาทำการเลื่อนขนานนะคะ โดยจะใช้เส้นตรง H นะคะ โดยการ ต้องระบุเวกเตอร์ก่อนนะคะ เข้าไปที่การแปลงค่ะ แล้วก็เลือกระบุเวกเตอร์ จากนั้นมาเลือกที่จุดของฐาน พีระมิดนะคะ เข้าไปที่การแปลงค่ะ จากนั้นกดการเลื่อนขนาน ไป เลื่อนขนานไปเลยค่ะ กดเลื่อนขนานเราก็จะได้จุดบนนี้ จากนั้นนะคะ พอเราได้จุดนี้มานะคะ ให้เราไปที่ number นะคะ ไปที่เครื่องคิดเลขนะคะ กดไปที่ ฟังก์ชันนะคะ เลือก calculus ค่ะ โดยกด 1 ลบนะคะ ลบ d ค่ะ ยกกำลัง 2 นะคะ ก็จะได้ค่า ออกมานะคะ จากนั้นกดตกลงค่ะ จากนั้นนะคะ กดดับเบิลคลิกที่จุดตรงกลางค่ะ แล้วก็ไปเลือกนะคะ ที่จุดที่เราเลื่อนขนานมา จากนั้นนะคะเข้าไปที่การแปลงค่ะ กดไปที่ย่อขยายค่ะ แล้วใช้จุดที่เรา เพิ่ง1 รูท1ลบ d ยกกำลังสองนะคะ กด เลื่อนขนานค่ะ จากนั้นลบจุดข้างบนได้เลยค่ะ โดยการ Ctrl H ค่ะ เมื่อเราได้จุดแบบนี้ จุดนี้มาแล้วนะคะ เราก็จะมา สามารถเลื่อนได้นะคะ ตรงนี้ฐาน จากนั้นเราก็จะมาสร้าง ส่วนของสามเหลี่ยม พีระมิดขึ้นมานะคะ โดยเลือกด้านใดด้านหนึ่งได้เลยนะคะ กดด้านนี้นะคะ สร้าง เข้าไปที่ สร้างค่ะ แล้วก็กดสร้างจุดกึ่งกลางค่ะ จากนั้นนะคะก็ กดจุดกึ่งกลาง ดับเบิลคลิกที่จุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ไป เส้นด้านข้างนะคะ แล้วก็ไปกดที่ เส้นขนานนะคะ ก็จะได้เส้นขนานออกมา จากนั้นก็กด ด้านนี้นะคะ ทำเหมือนกันค่ะ คือ สร้างจุดกึ่งกลาง จากนั้นดับเบิลคลิกค่ะ แล้วก็กด จุดนะคะ แล้วก็ไปกดเส้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็เข้าไปที่เส้นขนานค่ะ จากนั้นนะคะ ด้านที่เหลือให้สร้างจุดกึ่งกลางนะคะ ก็เข้าไปที่เมนูสร้าง แล้วก็สร้าง จุดกึ่งกลางได้เลยค่ะ เราก็จะมาสร้างด้านประกอบของมันนั่นเองค่ะ โดยการ จุดกด ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ ไปที่จุดข้างบนค่ะ จากนั้นไปที่สร้างค่ะ แล้วก็ไปที่ สร้างวงกลมนะคะ กับจุดค่ะ จากนั้นนะคะก็เข้าไปที่ นำนะคะ ตัวจุดเส้นจุดอิสระมาวางเป็นจุดตัดบนเส้นนะคะ จากนั้นให้เลือกจุดกึ่งกลางค่ะ แล้วก็เลือก จุดตัดนะคะ จากนั้น ไปสร้างนะคะ ส่วนโค้งของเส้นค่ะ เมื่อเราได้ส่วนโค้งมาแล้วนะคะ เราก็จะไปสร้างตัวเปิดปิดนะคะ แต่ก่อนที่จะไปสร้างตัวเปิดปิดนะคะ เราก็จะมาลากเส้นตรงก่อนนะคะ เมื่อเราได้ตัว เมื่อเราสร้างส่วนของเส้นโค้งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปกดส่วนของเส้นโค้งนะคะ ไปสร้าง โดยไปที่จุดของเส้นโค้ง สร้างจุดพอยต์บนเส้นโค้งนะคะ จากนั้นเราได้จุดตรงนี้มาแล้ว เราก็นำส่วนของเส้นตรงมาต่อกับฐานข้างล่างค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็เลือกจุดยอดนะคะที่เราได้มาคือจุดที่เคลื่อนที่ได้ก็กดจุดที่เคลื่อนที่ จากนั้นก็กดจุดนี้นะคะ ไปที่การแก้ไขหรือว่า edit นั่นเองค่ะ ไปที่ movement นะคะ การเคลื่อนที่ เปลี่ยนชื่อเป็นปิดนะคะ จากนั้นก็เลือกจุดที่เคลื่อนที่ได้ จุดตัดบนเส้นนะคะ ไปที่การแก้ไข ไปที่การแก้ไขค่ะ movement นะคะ เปลี่ยนชื่อค่ะ เป็นเปิดค่ะ เมื่อเราได้2อันนี้แล้วนะคะ ก็เราซ่อนจุดแล้วก็ซ่อนเส้นที่ไม่ได้ใช้นะคะ โดยการ Ctrl H เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ลองเปิดดูนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็นำทำต่อไปนะคะ ก็เลือกจุดกึ่งกลาง แล้วก็ไปที่จุดของเส้นโค้งนะคะ ที่เราเลือกไว้ไปที่เหมือนเดิมค่ะ การสร้างวงกลมค่ะ จากนั้นนำจุดตัดมาตัดค่ะ จากนั้นนะคะเลือกจุดกึ่งกลาง จุดของเส้นนะคะ แล้วก็จุดตัดค่ะ ไปที่ส่วนโค้งนะคะ จากนั้นก็กดที่สร้างค่ะ แล้วก็ point on arc ค่ะ ก็จะได้จุดเคลื่อนไหวมาแล้วนะคะ แล้วก็นำเส้นตรงมาต่อค่ะ ต่อกับฐาน จากนั้นนะคะ เราก็ มาทำการเคลื่อนไหวก็คือกด จุดเคลื่อนไหว จุดตัดค่ะ ไปที่การแก้ไข movement ค่ะ เปลี่ยนชื่อเป็นการเปิดค่ะ จากนั้นก็กดเหมือนเดิมค่ะ จุดเคลื่อนไหว จุดตั้งต้นนะคะ แล้วก็ ไปที่แก้ไขค่ะ จากนั้นก็กด movement ค่ะ แล้วก็ ปิดค่ะ จากนั้นลอง กดเปิดดูนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าซ่อนจุดกับซ่อน เส้นที่เราไม่ได้ใช้ก่อนนะคะ Ctrl H เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็กดจุดกึ่งกลาง จุดตั้งต้นค่ะ เข้าไปที่การสร้างส่วนของวงกลมค่ะ จากนั้นนะคะก็ มาที่ จุดตัดของเรานั่นเองค่ะ วางจุดตัด จากนั้นก็ เลือกนะคะ จุดกลาง จุดตัด แล้วก็ จุดตั้งต้นค่ะ ไปที่การสร้างนะคะ ส่วนของเส้นโค้งค่ะ จากนั้นก็เข้าไปที่สร้าง แล้วก็ point on arc เหมือนเดิมค่ะ เป็นการจุดเคลื่อนไหวนะคะ นำเป็นส่วนของเส้นตรงมา ต่อเข้ากับฐานนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พอได้ จากนั้นเราก็ จุดนะคะ กับ เส้นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเข้าไปที่แก้ไขค่ะ movement การเคลื่อนไหวนะคะ เป็นเปิดค่ะ ตั้งชื่อว่าเปิด ต่อไปจุดเคลื่อนไหว แล้วก็จุดกึ่งกลางค่ะ เข้าไปที่ แก้ไขนะคะ แล้วก็ เข้าไปที่แก้ไขค่ะ ใหม่ค่ะ เข้าไปที่ จุดเคลื่อนไหว จุดตั้งต้นค่ะ แก้ไข แล้วก็ไปที่ movement การเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า ปิดค่ะ กดโอเค จากนั้นก็ลองกดเปิดดูกันค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ซ่อนจุดซ่อนเส้นที่ไม่ได้ใช้นะคะ โดยการ Ctrl H เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเราก็มาทำเหมือนเดิมค่ะ กดจุดกึ่งกลาง กดจุดตั้งต้นนะคะ เข้าไปที่สร้างส่วนของวงกลมค่ะ จากนั้นนำจุดมาตัดบนเส้นนะคะ เลือกไปที่ จุดกึ่งกลางค่ะ จากนั้นก็เลือกไปที่ จุด เลือกจุดกึ่งกลางค่ะ จากนั้นเลือกไปที่ จุดตัดค่ะ แล้วก็ไปที่จุดตั้งต้นนะคะ แล้วก็ไปที่เมนูสร้างส่วนของเส้นโค้งค่ะ จากนั้นก็เมนูสร้างอีกที แล้วก็สร้าง จุดบนเส้นโค้งนะคะ เพื่อเป็นจุดเคลื่อนไหวได้นะคะ แล้วก็ นำส่วนของเส้นตรงมาต่อกับฐานค่ะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จุด บนเคลื่อนไหวแล้วก็มาที่จุดตัดนะคะ เข้าไปที่แก้ไขค่ะ แล้วก็ไปที่การเคลื่อนไหว จากนั้นเปลี่ยนชื่อเป็น เปิดค่ะ จากนั้นกด จุดเคลื่อนไหวแล้วก็จุดตั้งต้นที่มีนะคะ เข้าไปที่แก้ไขค่ะ เข้าไปที่แก้ไขค่ะ ตั้งชื่อนะคะว่า ปิดค่ะ จากนั้นลองกดเปิดดูนะคะ ซ่อนจุดแล้วก็ซ่อนเส้นที่ไม่ได้ใช้ค่ะ Ctrl H เหมือนเดิมค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาใส่สีกันเลยค่ะ กดจุด3จุด ง่ายๆเลยนะคะ Ctrl P ค่ะ ต่อไปค่ะ กดจุด3จุดค่ะ Ctrl P ค่ะ ต่อไปค่ะ กดจุด3จุด Ctrl P ค่ะ ต่อไปค่ะ กดจุด3จุดเหมือนเดิมค่ะ Ctrl P ค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะ Ctrl P ค่ะ เมื่อเราใส่สีเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มาซ่อนจุดแล้วก็ซ่อนเส้นทั้งหมดเลยนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ ซ่อนจุดซ่อนเส้นก็เป็น Ctrl H เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็ ขยับหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมารวมโหมดควบคุมการเปิดการปิดนะคะ โดยเข้าไปที่คลุมการปิดคลุมการเปิดก่อนนะคะ จากนั้นก็เข้าไปที่แก้ไขค่ะ จากนั้นก็เป็นการปุ่มแสดงการทำงานนะคะ Present นะคะ กดเข้าไปการนำเสนอนั่นเองค่ะ แล้วก็ เข้าไปตรงเปลี่ยนชื่อค่ะ ตรงป้าย พิมพ์ว่าคลี่นะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ ก็จะได้ ตัวคลี่ออกมาแล้วนะคะ จากนั้นค่ะก็คลุมเหมือนเดิมค่ะ กดไปที่แก้ไขค่ะ การเคลื่อนไหวนำเสนอ Present นะคะ เปลี่ยนชื่อเป็น ประกอบค่ะ กดโอเคค่ะ ได้ประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ ซ่อนทั้งหมดนี้ได้เลยค่ะ โดยการ Ctrl H เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสร้างตัวที่หมุนกันนะคะ โดยกดไปที่จุดตรง D นะคะ เข้าไปที่แก้ไขค่ะ เข้าไปที่การเคลื่อนไหว จากนั้นกด การเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็เข้าไปที่เปลี่ยนชื่อค่ะ พิมพ์ว่าหมุนนะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมา ทำนะคะ ปรับความกว้างของฐานพีระมิดนะคะ โดยกดไปที่ จุดของเส้นตรง A นะคะ เข้าไปที่แก้ไขค่ะ การเคลื่อนที่แล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวนะคะ พิมพ์ว่า ปรับความกว้างค่ะ ปรับความ ได้มาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมา ทำความสูงกันนะคะ ปรับความสูง ของพีระมิดโดยกดไปที่จุดบนสุดค่ะ ปุ่มการทำงานนะคะ การเคลื่อนไหวเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนชื่อเป็น ปรับความสูงค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาครบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ซ่อนให้หมดเลยนะคะ โดยการ Ctrl H นั่นเองค่ะ ลองกดดูกันนะคะ กดประกอบค่ะ ต่อไปค่ะ การหมุนค่ะ ต่อไปค่ะ การปรับความกว้างค่ะ ต่อไปนะคะ การปรับความสูงค่ะ เพียงด้านนี้นะคะ เราก็จะได้ พีระมิดรูปคลี่ฐานสี่เหลี่ยมแล้วค่ะ